สวัสดีจ้ะ วันนี้จะพามาเฮ็ดข้าวผัดนะจ้ะ ข้าวผัดน้ำพริกเผาก้นกระทะจ้ะข่อยเสียดายความเผ็ดมันข่อยก็เลยเอาข้าวมาผัด เดี๋ยวข่อยสิเพิ่มเติมก็คือว่า เอ่อ ทูน่าเข้าไป น้ำปลาด้วยจ้ะใส่เข้าไปก็สิใส่เอ่อน้ำมันเห็ดหอมเข้าไปหน่อย เพิ่มรสชาติมันจ้ะแต่ว่าเรื่องปรุงอย่างอื่นก็บ่ต้องเลยจ้ะทูน่าใส่เข้าไปฟองหนึ่งเลยจ้ะเพิ่มความเข้มข้นฉุนผัดแห้งๆจ้ะเพราะว่าแต่ก้นกระทะนี่ซิมบังละจ้ะเผ็ดถ้าเป็นเมืองไทยก็ล้างทิ้งแล้วล่ะเพราะว่าเมืองไทยบ่จักอึดผักบ่บ่จักอึดบักพริกใส่ได้แล้วจ้ะเผ็ดโคตรอร่อยเลยเดี๋ยวตอนกินก็หาผักบีบมะนาวผักลงเข้าไปเป็นกระเทียมปลานี่เลยจ้ะใส่ผสมลงไปรสจะอร่อยเองมันนั่นแหละ ผัดแห้งๆโอ้ย โอ้ยฉุน ว่าสิแกงจืดจักอย่างหนึ่ง กินแก้เผ็ด บ่แกงมันเลย เผ็ดเกินบรรยายอีหลีจ้ะ แต่ว่าแซ่บแซ่บ แห้งจะผัดบัดนี้ก็ พวกเอ่อพริกกันเนาะมันถือความร้อนเนาะกับน้ำมัน มันก็เผ็ดบัดนี้ โอ้ย สุดยอด ข้อยสิกินไหวบ่ ว่าข้อยสิกินมื้ออื่น มันกินมื้อนี้ ถ้ากินจะต้องหาต้มจืด ขอปิดไฟก่อน ไปหา ไอ้ต้มจืดดีกว่าเพราะกินบ่ไหวดอกจ้ะมันเผ็ด สรุปแล้ว ข้าวผัด พริกเผาก้นกระทะ กินบ่ได้แน่นอนต้องหาแกงจืดจ้ะ อันนี้เป็นกระดูกหมูที่เฮาเลาะออกจากเนื้อมันจ้ะ มาต้มจืด สดมาสั่น ใส่ขาดแท้ละ เกลือใส่จ้ะ ผักใส่ลงไปเลยเด้อ เด้อจ้ะ มีแครอทมีมันฝรั่งกระเทียม ที่เคี่ยวเอาน้ำซุปมันจ้ะ เคี่ยวน้ำซุปด้วยจ้ะ ตอนนี้แครอทมันก็สุกแล้ว เอาหอมหัวใหญ่ใส่เข้าไปจ้ะ เพิ่มความหวานกับหอมหัวใหญ่ วันนี้เราก็สิเคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ ประมาณสัก สามสิบนาทีจ้ะ น้ำซุปแบบง่ายๆด้วยจ้ะ รสดีใส่เข้าไป เพิ่มเกลือ เข้าไปอีกนิดนึงจ้ะ เพราะว่าคิดว่า เออสิใส่ได้แล้วจ้ะ หนึ่งหิวข้าวเลยจ้ะ เพิ่มกะหล่ำเข้าไปน้ำแล้วจ้ะ เพื่อความหวาน อย่างอื่นก็ บ่เพิ่มแล้วจ้ะ ก็สิประมาณนี้ก็ใส่เดือดอีก สักประมาณ ยี่สิบนาทีเนาะ ยี่สิบนาทีหรือ หรือว่าสิบนาที โอเคจ้ะ จะตักใส่ถ้วยใส่ซ้ำแล้วจ้ะ เป็นน้ำซุปผัก กระดูกหมู ก็บ่หมูก็ กินได้บ่ได้จ้ะ เพราะว่า ข้าวผัดมันเผ็ดโพด โอเค โอเคจ้า ตอนนี้ก็ ส่วนมากินข้าวแล้วนะจ้ะ เป็นข้าวผัดพริกเผา ก้นกระทะ เผ็ดเกินไปจะว่าต้องได้หาแกงจืดจ้ะ ต้มจืด น้ำซุปนี่ ไม่ค่อยได้ปรุงรสจ้ะที่เห็นแค่นั้นแหละ เขาดีเห็นเดี๋ยวไปผัดในเดินบ่ค่อยสามัคคีกันดอก มันบ่เป็นข้าวมะลิ มันเป็นข้าวอินเดีย ก็สมควรอยู่ดอกนะมันเผ็ด แก้เผ็ดได้เยอะเลย โอเคได้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไป สวัสดีจ้า